เฮ้ยลุงคนนั้นแกขายอะไรอ่ะ ขายอะไร เอ๊ะ เทียบข้างดิเปิดจกดิเปิดจก ลุงครับ ลุงจอดข้างถนนก่อนได้ไหมจะจะซื้อครับลุง
ได้ได้ได้ไปนู้น
สวัสดีครับ
ดี รับเลย
สวัสดีค่ะ
ลุงขาย
ลุงขายอะไร
สวัสดี
กาแฟมีกามีอะไรบ้างครับ
คะ
เขามีกาแฟมีโอวัลตินมีโกโก้
โอ้นี่บ้านอยู่ไหนเนี่ย
บ้านบ้านอยู่นี่ยังอยู่สี่ย่านนี่สี่ย่านซอยสาม
เหรอ แล้วเข็นทุกวันเลยเหรอครับ
ทุกวัน
เดี๋ยวผมเหมาลุงสามสิบถุง
เอาอะไรสาม
อ๋อ
เอาอะไรเดี๋ยวให้ลุงจัดการมาเลย
เพราะ งั้นเอางั้นเอางั้นเอาเอากาแฟโบราณสิบชาเย็นสิบแก้วดีกว่า
ทำมานานนะครับคุณลุงครับ
โอ้ขายมาตั้งแต่ลูกผมยังไม่เกิดอ่ะ โอ้ช่วงนี้ ไม่เยอะหรอกครับน้อยน้อยมาก
อ๋อวันหนึ่งขายได้น้อยเหรอครับช่วงนี้
ช่วงนี้วันหนึ่งอาจจะไม่ถึงห้าสิบหกสิบแก้วหรอกประมาณ
หรอ
สี่สิบห้าสิบจะถึงแต่ว่าเกินนั้นไม่น่าจะถึง
แก้วกี่บาทคุณลุงขายแก้วกี่บาท
เพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ไอ้ก็ใส่แก้วยี่สิบครับ
แก้วยี่สิบแล้วถุงอะคะ
มาเดี๋ยวผมลองจะลองชิม
อ่าได้ได้
ว่าฝีมือของลุงเด็ดขนาดไหน
อ่าโอเคโทษนะขอทางนิดนึง
อืม อร่อยมาก อร่อยมาก
อร่อยไหม
อืม
เอาเอาอะไรอีกเหรอ
อ่ะนะตอน
มาพี่ตาเล้ง
อ่ะ
พี่ตาเล้งเลี้ยง
กินอะไรเร็ว
จะกินอะไรมาแล้วเลี้ยงเลี้ยง
พี่ตาเล้ง
ตาเล้ง
โอ้ยก็กลับรถยากนะ
มาเดี๋ยวเอาน้ำแดงไปให้แก
มาลูก เอาอะไร
เอาอะไรอะไรเลี้ยงเลี้ยงครับเลี้ยง เอาเลยเอาเลย
นี่เลย
เอาบวย
นี่บวยไม่ใส่น้ำตาล
อ้าวของใครกินเนี่ย
คนไม่ใส่น้ำตาลเอาเลยเอาอะไรครับเอาอะไรเอาไปแจกคนที่บ้านไหม
อยู่กันกี่คนครับ
อยู่กันกี่คนเอาไปเลย
ครับผม
ถ่าย ยูทูบ เหรอครับ
ไป
เนี่ยไปไป
ท่านว่า
เอาไปให้คุณยาย
ไปให้
ไม่พี่ก็ผมอะ
คุณยายครับ
ให้ใช่ไหมคะ
ให้ครับ
ครับ
คุณยายเอาอะไรอีกไหม
โมทนาบุญพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะโมทนาบุญ
รอแล้วคุณยายขายทำอะไรขายอะไรอะครับ
ซื้อของเก่าละเก็บของเก่าเก็บขวดเก็บกระดาษ
อ๋อ เก็บขวดเก็บกระดาษขายเหรอครับ
จ้า
แล้วอย่างนี้ทำเงินเยอะไหมได้วันละเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้เลยหรอแล้วเดือน
ได้นิดหน่อยร้อยสองร้อย
แล้วเดือนเดือนหนึ่งยายได้เงินเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ได้เยอะพอได้กินไปวันๆมา
หรอพี่คม
วันไม่หาก็ไม่ได้นี่มันด้วย
แล้วยายใช้เดือนเดือนหนึ่งใช้เท่าไหร่อ่ะครับยาย
โอ้ใช้เยอะ
แล้ว
ใช้
ก็ให้ทานพวกนี้ด้วยไงให้หมาให้แมวเออ
หรอ อุ้ยแล้วยายใช้เท่าไหร่ใช้
โอ้ย
ให้หมาให้แมวเยอะวันหนึ่งอ่ะ
กี่บาท เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งยายใช้เท่าไหร่ยายใช้เท่าไหร่
โอ้ยหลายตังค์พูดไม่ได้
กี่พัน
ต้องให้อาหารหมาวันหนึ่งร้อยสองสามร้อยวันหนึ่งอ่ะ
งั้นเดี๋ยวผมช่วยสามพันได้ไหมยาย
ได้ค่ะโอ้โห
ค่ะ
ย
โมทนาบุ
มา
า
ญ
เฮียครับ
ยขอบคุณค่ะ
ขอประทานนะ
คุณยายคุณยายเก่ง
ประธานเอาอีกแล้ว
คุณยายคุณยาย
เอ่อ เท่าไหร่นะครับพี่
สามพันครับ คุณยายคุณยายเก่งจังเลยเก่งจังเลยคุณยาย
คุณยายเก่งจังเลยคุณยายค่ะ
โอ้เจ้าใจดีจังเลยขอ
ผม ผมเป็นกำลังใจให้นะคุณยาย
เป็นกำลังใจนะคุณยายค่ะ
โมทนาบุญนะคะโมทนา
ผมเป็นกำลังใจ
อนุโมทนา
บุญ
ให้นะคุณยายนะ
ค่ะค่ะ
คุณยายสู้ชีวิตจังเลยอะ
เร็ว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 
จ้ะ
อะไรที่มันทำให้คุณยายสู้ชีวิตขนาดนี้ครับคุณยาย
อ๋อให้ทานพวกนี้
ให้ทานหมาแมวแล้วแล้วแล้วจิตใจมันสบายเหรอคุณยาย
โอ้ สงสารเขา วันไหนไม่ได้ให้เป็นทุกข์
เป็นทุกข์ใช่ไหม
พอให้แล้วก็โล่งอิ่ม
อ๋อผมขอร่วม
เรื่องจริง
งั้นหนูขอร่วมบุญกันด้วยนะคุณ
สามพันนะคุณ
โมทนาบุญ
ยาย
ยายนะ
โมทนาบุญค่ะ โมทนาบุญนะคะ
คุณยาย
ขอให้คุณสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
ทำอะไรก็ขอให้ร่ำให้รวยนะ
อ่า
สาธุคุณยาย
คะ
ครับ
คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่
ขอให้เจ
ครับ
ะ
ริญรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้านะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
โมทนาบุญทุกๆคน
ขอบคุณยาย
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณจริงค่ะคุณ
มากครับ
ได้
คุณยายเข็นรถดีๆนะ
ยาย คุณยายเข็นดีๆ
ค่ะขอบคุณ
อันนี้อันนี้คุณยาย
ระวังรถด้วย
รักษาสุขภาพ
เข็น
ยายยกล้อ
นะเดี๋ยวหมาแมวจะไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีที่พึ่งนะคุณยายนะ
ค่ะ ค่ะใช่ใช่
คุณยายคุณยายเข็นหรือขับฮะเนี่ย
ยกล้อ
เครื่องค่ะ ต้องใช้น้ำมันวันหนึ่งห้าสิบ
อ๋ออันนี้อันนี้นี่คุณยายเอาไปสำหรับ
หรอ
ค่าน้ำมันค่าน้ำมันค่าข้าวหมาข้าวแมว
ซื้อข้าวหมาด้วยค่าน้ำมันด้วยนะครับ
โอ้
นะยายไม่ได้กินอะไรมากมาย แค่ก๋วยเตี๋ยวชามเดียว
พี่ฟางระวังรถ
แล้วกับข้าวนิดหน่อยแค่นั้นเองคนเดียวไม่ได้อยู่ไม่ได้หลายไม่ได้กินเยอะ
โอ้โห
เก่งจังเลย
ไม่ได้เที่ยวไม่ได้เที่ยวไม่ได้เตะไม่อะไรทั้งสิ้น
ผมเป็นกำลังใจให้คุณยาย
ให้ทานสัตว์ไปเรื่อยอย่างเงี้ย
ผมเป็นกำลังใจให้นะครับคุณยายครับ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณนะคะ
ครับ
คุณยาย
โมทนาบุญไปถามดูได้
เป็นกำลัง
น้ำตาไหลเลย
เลยแถว
คุณยายคุณยายเข็นรถระวังระวังนะ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายคุณยาย
จ้าขอบคุณนะคะเคยเจอคนใจดี
สวัสดีครับ
พอตกเย็นเขาจะซื้อข้าวหมาคลุกข้าวใส่ถาดแกก็ขี่วนเหลือเนี่ย
รถรถแกมี
โอ้
ยายคนเมื่อกี้ครับ
ครับ
หมา
มาลุงทำเลย
แกเลี้ยงหมาทุกวัน
มีอะไรมั่งอยู่
เลี้ยงหมาตลอด
สามสิบแก้วทำ
มาหายังหายังหายัง
ชาทำอะไรมาก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะได้ยืนแจกเลี้ยง
โอเค
พี่คะกินน้ำค่ะ
เอาเลยมาเลย โธ
เอาอะไรพี่
พี่เห่มาเหมาแล้ว
มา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 
จะเกรงใจทำไม
น้ำอะไร
ซื้อแล้ว
มามา
เหมา
จะเอา
มา
คุณลุงมา
น้ำอะไร บอกเลย
พี่เอาอะไรโกโก้
อาโกโก้
คุณลุงโกโก้เย็น
พี่รปภกินน้ำไหมเลี้ยง มาเลย
พี่รปภเอาอะไร พี่รปภเอาอะไรคะ พี่เอาอะไร
สั่งเองเลยนะ
พี่มาเลือกพี่มาเลือก
อาโกโก้ได้แล้วครับ
พี่ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
พี่มาเร็ว
มา
Can you visible
เอ้ยโจ
YouTube? โอ้
พี่กินอะไรพี่สวัสดีค่ะ
กินอะไร สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่กินอะไรคะเหมาแล้ว
เหมา เหมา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 คุณลุงแล้ว
ค่ะพี่เอาอะไร อ่าชานี่ชาได้เลย
อาชา
อ่าถ้าจะได้
อาชาได้เลยแล้วก็เดี๋ยวเอาโอเลี้ยงอีกให้อีก
ชาเย็นได้เลยได้ก่อน
คนคน
ให้อีก
สอง
เลี้ยงนี่จะกิน
สอง
ดวงกัญญา
ขอบคุณค่ะ
พี่ตาเล้งนะ
พอไหมเนี่ย พอไหมลุงขาแก้ว
มันก็
เอาอะไรครับ
เจ้าบ่อยเลยแต่ว่า
กาแฟ
เอาอะไรครับ
กาแฟ
กาแฟกาแฟ
เอา
คุณลุงขอบคุณมากนะคะ
คุณลุงขอบคุณมากคุณลุงขายอะไรเก็บของเก่าขายเหรอ แล้ว
ไปถึงไหนครับเนี่ย
แล้วมาจากไหนอะ
อืมนั่งบ้านครับ
เหรอ
โอ้เดินไม่ไหวแล้วว่า
อืม คุณลุงเดี๋ยวผมช่วย นะคุณลุง
ได้ค่ะ
อ่ะพี่คุ้มเอาเอามาพันหนึ่ง
พี่คุ้ม ให้คุณลุงพันหนึ่ง
เอามาเร็วเร็ว
เอามาเร็ว
เอาไม่
เร็วเร็ว
อ่า
คุณลุงช่วยนะคะ
คุณลุงช่วยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
คุณลุงเอาไปใช้ประโยชน์เอาไปกินข้าวไปอะไรนะครับ
อย่าไปกินเหล้านะ
อ่าผมไม่เอา
อย่าไปกินเหล้านะ
ค่ะ
ผมไม่เอาเลยครับ
ไม่กินเหล้าด้วย
ขอบคุณ
โบโบ
อ่ะปึ๊บไป
ขอบคุณค่ะคุณยาย
หิวเลยครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอให้หนูเจริญเจริญลูกค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
สาธุคุณยายขอบคุณค่ะสาธุขอบคุณค่ะ
ครับ
กี่แก้วแล้ว
ไม่ได้นับเหมือนกันเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวผมนับให้
ไม่เยอะหรอกเออ
เป็นสิบ
น่าจะ
อ่านับให้นับให้เท่าไหร่
ตอนนี้น่าจะประมาณสิบกว่า
พี่พี่เอหนึ่ง
อ่าผมหนึ่ง
พี่ฟางสอง
พี่ฟางสอง
ไม่พี่พี่เอหนึ่งพี่เอสอง
อืม อ่ะแล้ว
พี่เอหนึ่งพี่เอน้ำบวยหนึ่ง
เอาพี่เอน้ำบวยด้วยเหรอพี่
พี่เอบวยอันแรกพี่เอบวย
อ่ะพี่เออ่ะทั้งหมดตรงนี้เป็นสามรถรถ
แดงหนึ่ง
เอาเอางี้ดีกว่าปกติคุณลุงขายได้วันหนึ่งเท่าไหร่
โอ้ตอนนี้วันหนึ่งเต็มที่ไม่เกินพันกว่าบาทเพราะว่า
พันกว่าบาท
เออ
ไม่เกินพันกว่าบาท
เออเพราะว่าตอนนี้มันไอ้ยอดมันมันไม่เหมือนเมื่อก่อนใช่
ถูกต้องไหม อ่าวันนี้อ่ะถ้างั้นวันนี้ผมให้สองพันเลย
โอเคขอบคุณมาก
วันนี้ผมให้สองพัน
รวบไป
อันนี้อันนี้ตำรวจรถ
รวบไป
สองพันเลยนะครับเดี๋ยวพี่เอจะให้สองพันเลยนะครับ
รวบไป อ่ะ อ่ะไม่ใช่ครับประธานท่านประธานครับขอตังค์ด้วย
เฮ้ย
กูขอตังค์มึงอะครับ
เอาอีกแล้ว
ไม่ใช่ตังค์กู
อีกแล้วเหรอครับพี่
ผมไม่มีตังค์ไง
ครับ
ผมไม่มีตังค์ครับ
เท่าไหร่นะครับ
ผมไม่มีตังค์นะครับสองพันครับ
พี่ฟางครับเมื่อกี้นับนับได้ปะครับเท่าไหร่แล้วครับพี่พี่พี่ฟางจำยอดไว้ด้วยนะครับพี่
ได้รู้ค่ะ
สองพันครับขอ
พี่ครับ
ขอตังค์ด้วยครับ
ไปอีกสองพันแล้วครับผม เออมึนไปหมดแล้วครับเมื่อกี้ เท่าไหร่ไม่รู้แล้วครับพี่
อ่ะ
คุณลุง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
คุณลุง
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอให้เจริญเจริญครับ
ขอให้เจริญเจริญ
ขอบคุณค่ะ
ร่ำรวย
นะครับ
ขอให้คุณลุงขายดีๆนะคะ
รวยเงินครับผมโอเคขอบคุณครับ
ขอให้ขายได้เยอะๆยอด
ขอให้คุณลุง
ครับเช่นกันครับเช่นกัน
ปังๆนะคุณลุงค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับคนที่
คุณลุงสู้ๆนะครับ
ครับ
ผมเป็นกำลังใจให้นะครับคุณลุงครับ
ครับผม
คุณป้า
ครับ
มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ
ทานกาแฟเลี้ยงครับเอากี่ถ้วยครับ
เอาชาชานมดีกว่านะคะ
อ่าชานมสองกาแฟสอง
ชานมสองเหรอครับ เอาชานมสองครับชานมสองครับคุณลุง
ชานมสองกาแฟสอง
หวานน้อยหรือว่า
ลงกันมาเลยลงกันมาเลย
เออได้เลยได้เลยเออ
พี่เอาอะไรเดี๋ยวสั่งเดี๋ยวเอาไปให้ทีเดียว
พี่พี่ มีแม่บ้านมีอะไรกี่คนผมเหมาแล้ว
อ๋ออย่างนั้นสั่งได้เลย
ชาเย็นแต่
พี่พี่เอาอะไรครับ
นมเย็น
อ่านมเย็น
เอานมเย็นเอานมเย็นแก้วหนึ่ง
อ่ะพี่ โอเค
ขอบคุณมากครับ
น้ำไหม
มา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 พี่
เอาน้ำไหมอยากกินอะไร
กาแฟนะพี่นะ
กาแฟถ้วยหนึ่ง
คุณลุง
คุณนะครับเอาไปก่อนเลย
ฮะ
เดี๋ยวหนูช่วยใส่เองค่ะ
งั้นก็ใส่อีกถ้วยหนึ่งให้คุณป้านะครับเดี๋ยวทวงกันได้
ขอแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อ่าใช่ใช่กี่แก้ว
อ่าอ่าอันนี้อันนี้ของพี่เอาเอาเอาถุงไหม
พี่ใส่นี่ไหมพี่
เออได้ได้
ใส่ถุงใส่ถุง
อ
อ่
อ่ะใส่
่าสายเดียวสาย
า
ง่ายไม่ไม่ต้องคน
เดียวอ๋อมันมีชื่อมันมีชื่อ
สายเดียวสายเดียว
อ๋อมันมีชื่อ
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ขับรถดีๆนะพี่
จับ
เป็นเจ้า
อ่า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ จะถือไปกันหมดไหม
หมดค่ะอ่าขอบคุณค่ะ
ครับยังมีเหลืออีกเยอะนะมีเหลืออีกเยอะนะครับ
เดี๋ยวดูช่วยใส่
มีเหลืออีกเยอะ
ได้ค่ะ คุณลุงของพี่ฝั่งนู้นพี่พี่รปภชาเย็นห้าแก้ว
มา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 กินน้ำกิน
ชาเย็นห้าค่ะคุณลุงค่ะ
โอ
น้ำ
ของพี่รปภฝั่งนู้น
เคโอเค
มาเลยต่อคิวต่อคิวใครอยากเอาอะไรเอาไปให้เพื่อนได้นะ
พี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอา มีแดงโซดาใครเอาก่อนไหมคะ
แดงโซดาของใครเอ่ย
ของคุณป้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับหลบรถหลบรถหลบรถเองเองนี่
แดงโซดาของคุณป้าเดี๋ยวเอาไปให้คุณป้าด้วยนะครับคุณป้าเอาอะไรครับ
ค่ะ
เอาน้ำบ๊วยค่ะ
เอากี่แก้วครับเอาเอาหลายๆแก้วก็ได้นะครับเอาเอาแก้วเดียวเหรอครับเอาไปเผื่อที่บ้านไหมครับเอาเอาน้ำบ๊วยสองแก้วน้ำบ๊วยสองแก้วนะ
จ้าจ้าครับผม
กินพี่ครับ
กินอะไร
ทานเลยครับพี่เอาอะไรเอ่ย
เอาอะไรเอาอะไร
พี่เอาอะไร
น้ำแดง
น้ำแดง
แดงได้
พี่เอาถุงไหมคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับครับ
มีอะไรอีกครับชาเย็น
ขอบคุณนะคะสวัสดี
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ไอะอีกแก้วหนึ่งคะคุณอาเอาไปยัง
เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
อันนี้แก้วนี้ไหมคุณอาคะ
เอาเอาแก้วนี้เอาใส่ถุงให้
ใส่ถุงไหมคะเอาถือถือกิน
อ๋ออ๋อไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมใส่จะได้มือไม่ไม่เย็น
อ๋อเผื่อเผื่อเย็น
ใช่
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอ่อรูปละห้าสิบบาทนะฮะเก็บ
ร้อยไม่ได้หรอคะ
มาค่ะ
ให้ร้อยหนึ่งด้วยโอ้โหเป็นคนสปอร์ต
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อีกแก้วหนึ่ง
เริ่มไวแล้วคุณลุงคุณลุง speed คุณลุงติด
ไปเลยค่ะ เริ่มไวแล้วค่ะ
speed แล้วครับ
speed เริ่มติดแล้วค่ะ
เดี๋ยวคุณอารอแป๊บนึงนะครับขอบคุณครับ
คุณนายแป๊บนึงนะคะ เอาอะไรอีกคะ น้ำแดง น้ำแดงก่อนก็ได้
น้ำแดงโซดา
อ่าแดงโซดาได
เอาแดงแดงโซดา
้
เอาเอาอะไรนะครับเอาอะไร
ชาใส่นมนี่ครับ
อ๋อชาใส่นมอ่ะเดี๋ยวเอาชาใส่นมให้
ชาชาเย็นเนาะ
ให้พี่เขาก่อนพี่ก็จะได้รีบไป
อ่าแดงมา
ขอบคุณค่ะ
เอาของคุณป้ามีอีกเยอะนะ
อ๋อถ่ายรูปมาค่ะ
มา
ตอน
มาค่ะ
มามา
น้ำแดงหมดนะครับมีมีน้ำเขียว
อ่ะ น้ำแดงหมดแล้ว ค่ะ
มีน้ำเขียว เพราะว่าของพวกนี้จำกัดมันหมด
ตอนนี้ ตอนนี้น้ำแดงหมดนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ ได้กันได้กันยังคะ
เนี่ย
ได้ทานยัง
ยังยังยังนี่กำลังรออยู่
ได้ยัง ค่ะ
ใครใครที่ถ่ายรูปแล้วชำระเงินที่ด้านนี้เลยครับผม
ขอบคุณครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิน้ำอะเอายัง
ให้คุณละ
ได้ยังน้ำ
สั่งสั่งเลยนะ
ขอบคุณครับผม
สั่งเลย
ครับผม
อยากกินอะไรสั่ง
ใช้เขียวอะไรครับ
ได
ได้ค่ะ
้
เดี๋ยวนะครับ
ไม่ละสองคนอะกินอะไร
ตอนนี้มีมีน้ำเขียว
เอาได้ไปแล้วขอบคุณครับ
อะ
เหลือน้ำเขียว
ระวังรถนะ
พี่ถือลงพี่หน่อย
ปกติเนี่ยผมถ่ายคนอื่นผมเก็บตังค์แต่สำหรับพี่ผมขอร้อยหนึ่ง
เราคะ
สั่งได้เลยครับ
เอาอะไรดีคะ
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้แล้วใช่ไหมครับ
ได้แล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อยากได้อะไรสั่งเลยกี่แก้วเอาไปเผื่อที่บ้านไหมตอนนี้
พี่เอาอะไรดีคะ
อ่า
มีน้ำเขียวกับกาแฟกับโอวัลตินครับ
โก้อย่างเงี้ยเพราะว่า
โกโก้
คุณยายเอาอะไรครับ
น้ำเขียวคุณยายน้ำเขียว
น้ำเขียวนะง่ายๆ
คุณยายน้ำเขียวใช่ไหมครับ
ขอบคุณครับ
ได้
Thank you.
อ้าว
เอาอะไรครับ
ค่ะคุณอาเอาอะไรคะ เอามาเอากาแฟกาแฟนะกาแฟแก้วนึง
เอากาแฟครับ
ได้ได้ครับ
ค่ะ
อามากาแฟได้แล้ว
กาแฟ
อ่ากาแฟขอบคุณครับ
คุณอาขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใส่เดี่ยวให้ครับ
ออกคนนี้ไม่เรียกสายเดียว
จะได้เซ็กซี่จะได้เซ็กซี่ครับอามาจะกินอะไรมาเลยมาเลยขอบคุณนะครับ
เหลือกี่แก้วพี่เหลือกี่แก้ว
มาเลยเอากาแฟโซดาสองเอาชาเดชาเย็นชาเย็นหนึ่งกาแฟโซดา
ชาเย็น
น้ำแดงน้ำแดงโซดา
มีด้วยเหรอกาแฟโซดา
น้ำแดง
แดงโซดา
น้ำแดงโซดา
แดงหมด แดงหมดน้อง
แดงหมดเขียวได้ไหม
มะนาวมะนาว เอ้ย เขียว เขียวโซดา
เขียวได้ไหม
เขียวโซดา
เขียวก็จะช้ำๆหน่อยนะอ่า ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะเหลือ
เหลือเหลือเหลือ นมเย็นชะ
นมเย็น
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 พี่หนูสมอง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ทำไม่ได้
เยอะเหลือเกิน
คุณอาสวัสดีค่ะคุณอากินอะไรไหมคะ
ขอบคุณครับ
อะไรครับ
รอ
กาแฟเย็นได้ค่ะ
นมเย็นนะครับ
คุณอาน่าจะเป็นแก้วสุดท้ายเราเพราะว่าหมด
สวัสดีครับ เออ
สี่แก้วสุดท้ายหมดแล้วครับ
แก้วหนึ่ง
นมเย็นใช่ไหมครับ
หมดกาแฟกาแฟเย็น
กาแฟเย็น
กาแฟเย็นค่ะ
ได้ครับ
นี่มามามากิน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  เอาอะไรเอาอะไร
ก็ได้
อะไรก็ได้นะ
นี่น้ำเขียว
รอแป๊บนึงนะคะ
ได้ได้ได้
ก็ได้มันมีน้ำแข็ง
อ๋อถ่ายรูป
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ะ
อย่าเพิ่งไปไหนนะรอกิน
ะ
เอาเอาเอากินน้ำก่อน
น้ำก่อน เอาน้ำก่อนสิ
พอดีเลยตรงนี้สี่แก้วพอดีพี่
พอพอดีไหม
สี่แก้วหมด
เนี่ยหนึ่งสองสี่พอดีคุณลุง
สี่
อ่ะ
ค่ะ
นมเย็นขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่หนูว่าเป็นกาแฟได้ป่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโชคดีได้แก้วแก้วสุดท้ายแล้วไหมคะหมดแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แก้วสุดท้ายพอดีของพี่
พี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอให้โชคดีนะคะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ระวังรถด้วยนะครับ
เหลือแก้วสุดท้าย
แต่ หมดน้ำแข็งหมดไหมคะคุณลุง
หมด
หมดหมดแล้ว
หมดเกลี้ยงเลย
หมดเกลี้ยง
ขอบคุณนะครับ
ครับเช่นกันเช่นกันครับ
คุณลุงสู้ๆนะผมเป็นกำลังใจให้
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
คุณอาก่อนเรากลับวันนี้อะไรหนูถามว่าแบบเป็นกำลังใจให้คนที่สู้อยู่อะไรทำให้คุณอาแบบสู้
ก็คือมันมันเป็นหน้าที่มั้งเพราะว่าคือหน้าที่ของพ่อ
หน้าที่ของพ่อ
ต้องดูแลลูก
หน้าที่ของพ่อ
เออลูกก็ตั้งใจเรียนเราก็เออเราตั้งใจส่งเราก็เหงื่อเป็น
อืม
ก็คือเราไม่ได้เรียน
ครับ ครับ
เราก็อยากดันให้เขาเรียนสูงให้เขามีงานคือให้เขาสบาย
ครับ ครับ ครับ
เราลำบากที่ไหนก็ช่างมัน
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
คุณอาสู้นะคุณอาค่ะขอบคุณมาก
สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ
เช่นกันครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เป็น
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
กำลังใจให้เสมอนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เสร็จแล้วคุณอาขอบคุณค่ะ
หมดแล้ว
ค่ะ คุณอาสบายแล้วคุณอาไม่ต้อง
หมดแล้วอ่ะ
แย่คุณอาถามว่าทำไมไม่ให้ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณอากลับบ้านแล้ว
ครับ
ขอบคุณครับไป
อานัท
บ๊ายบาย
ของใครเราก็ยังเอาอยู่
เราต้องไปทำงานต่อแล้ว
โอ้ของนะ
ไอ้นัทแก้วมึงอันไหน
ไม่ใช่
ต้องแก้วนี้แหละ
อ่ะเราต้องไปทำงานต่อ
นะครับ
Let's go ขอบคุณอาขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ